คลิปนี้หลังจากแต่งงานเราก็จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบเลยว่าเราใช้เจ้าไหนอะไรอย่างไรบ้างทั้งหมดทุกเจ้าที่แนะนำบอกได้เลยว่า
ดีจริง
เพราะว่าหนูหาแล้วหนูจะบอกว่าหนูค่อนข้างควบคุม budget นิดนึงดีเดชะบุญนะคะที่พี่โตบอกว่าอย่าทำเอง
ถ้าเธอทำเองแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยเดี๋ยวหงุดหงิดเนี่ยภาระจะตกที่ฉันนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AomOam Channel นะคะจากคลิปที่ผ่านมาพูดไปแล้วว่าดูแลตัวเองไงก่อนแต่งงานคลิปนี้หลังจากแต่งงานเราก็จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบเลยว่าเราใช้เจ้าไหนอะไรอย่างไรบ้างทั้งหมดแบบละเอียดเนาะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะขอแจ้งเป็นแบบว่าหลักหมื่นหลักแสนหลักพันแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าบางเจ้าเนี่ยก็คือมีการทำงานร่วมกันหรือรู้จักกันมาก่อนแล้วเราอาจจะได้ราคาพิเศษแต่ว่าทุกเจ้าที่แนะนำบอกได้เลยว่า
ครับผม อืม ครับ ใช่ครับ ดีจริง
เพราะว่าหนูหาแล้วหนูจะบอกว่าหนูค่อนข้างควบคุม budget นิดนึงเราให้ความสำคัญกับมันแต่งไม้ให้
อืม
แต่แค่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่สุดในชีวิตขนาดนั้น
อืม ครับก็คือไม่ได้อยากจะแต่งจนแบบใช้สุรุ่ยสุร่ายเกินไป
เนาะแต่ละคน ใช่เพราะเราอยากเก็บเงินไปเที่ยวแต่ละคนก็อาจจะมองภาพงานแต่งของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าใครชอบภาพงานแต่งแบบอ๋อมกับพี่โตก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ค่ะ
ถูกต้อง ครับผม
ค่ะขอเริ่มอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของ
การ์ดงานแต่งเนาะเพราะว่างานแต่งเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยนะก็คือการ์ดงานแต่งที่เราต้องไปเชิญผู้หลักผู้ใหญ่นะครับซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ที่
พี่ใช่
ซึ่งหนักใจมากเข้าใจไหมผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการแต่งงานเนาะก็
อ้าวต้องไม่มีอยู่แล้ว
อ้าวก็ใช่ไงเอ๊ะแล้วฉันจะต้องทำการ์ดที่ไหนยังไงเนาะ
อ่า
ก็ตอนที่เรารู้ว่าจะแต่งงานกันเนี่ยเราก็มีการแบ่งหน้าที่กันพี่ได้รับหน้าที่คือการ์ดกับของชำร่วยแล้วก็ชุดของตัวเองนะครับก็ได้ที่มานิตา
อืม ใช่ ใช่ค่ะมานิตาทำให้ครบจบที่นี่เลยคือเราได้ทั้งการ์ดเราได้ของชำร่วยเราได้ของรับไหว้เราได้กล่องเราได้สมุดอวยพรทั้งหมดที่นี่หมดเลย
นะครับมานิตาเนี่ยแหละ ครับ คือดีมากสำหรับผู้ชายนะจริงๆตอนที่พูดตอนนั้นนะก็แนะนำเลยพอร้านเข้ามาสัมภาษณ์พี่บอกเลยว่าถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็ได้รับโจทย์แบบนี้มาที่นี่เลยจบคือการ์ดเนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยสองข้างทางเนี่ย
โคตรเยอะ
เป็นพันๆแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เป็นสีเป็นแดงแล้วก็พอเลือกมาแล้ว
เป็นกระจกเป็นปฏิทินเป็นอะไรมีเพียบ
<laughs> พอเลือกมาแล้วยังเลือกสีได้อีกเลือกแบบโลโก้ได้อีกเลือกได้ทุกอย่างเลยนะครับฟอนต์เฟิน
ใช่ เขาออกแบบให้เราด้วย
คือมัน custom ได้ดีมากนะครับก็เราก็เลยได้การ์ดแต่งงานที่สวยงามอันนี้ขึ้นมานะครับเลือกกระทั่งซองนะซองอยากได้แบบไหนนะครับแล้วก็ทำตัวเรียกว่าอะไรนะตัวปั๊มข้างหลังให้นะครับเป็นแบบนี่เป็นโลโก้
ตัวปั๊ม เป็นโลโก้ของเรา ขอโมนิดนึงได้ปะคือโลโก้อันเนี้ย SP เนี่ยคือเป็นโลโก้ที่พี่โตออกแบบนะ
ใช
คืออิงมาจากแหวนที่พี่โตใส่ปกติแหวนนิ้วก้อยที่อาม่า
่ ใช่ มันคือฟอนต์ที่เขาชอบทำที่แหวนกันเนาะเราก็มาขอเขาว่าเฮ้ยช่วยทำตรงเนี้ยให้มันเป็น infinity ได้ไหมหรือว่าลวดลายนิดหน่อยที่เราปรับนะครับแล้วก็มาปรับมาปรุงกันได้นะครับซึ่งร้านทำได้ตรง
เพิ่ม ใช่ ใช่
ref ตรงใจมากๆนะครับผม
ใช่ค่ะซึ่งการ์ดของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะมีความเป็นแบบ แข็งๆนิดนึงการ์ดค่อนข้างหนาใช่แล้วก็จะเป็นใบเดียวก็จะเป็นการ์ดงานเย็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีการ์ดงานเช้าด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูการ์ดงานเช้าก็คือจะเป็น
หนาเลยแหละหนาเลยแหละครับ
ญาติๆที่มาร่วมงานก็จะเป็นการ์ดแบบบางอยู่ที่บ้านเนาะเขาก็จะพิมพ์สติกเกอร์ให้ด้วยแล้วก็จะส่งชื่อให้ว่าแบบว่าเอ้ยแขกของเราชื่ออะไรบ้างอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นชื่อของพี่เลี้ยงพอดีไม่ได้มาร่วมงานก็เลยไม่ได้ให้การ์ด
อืม ครับ เป็นเสื้อชื่อ อะฮะ ครับ อ๋อเลือกเองหมดเลยนะครับสีเสอนะครับ
พี่เลือกหมดให้พี่จัดการแล้วก็จะมีในส่วนของชำร่วยนะคะเราเลือกเป็น
ใช่
diffuser
อืม
ของมานิตาแล้วก็ขอให้เขาทำโลโก้ให้เรานะคะซึ่งกล่องเกริ่งก็จะมีหลากหลายลายมากแต่ว่าเราก็เลือกเป็นสีนี้เพราะว่างานเราเป็นโทนขาวเขียว
ถูกแล้วก็มีเรียกว่าดอกไม้เยอะนะครับก็เลยอยากให้ไม่หลุดธีมมากเนาะ
ใช่รวมถึงกล่องที่สามารถแขกเอาของมาใส่ให้พวกซองเนี่ยก็จะเป็นกล่องลายเดียวกันกับอันนี้เพราะเราต้องการให้มันเข้ากัน
อืม ถูก ใช่ครับอยากให้ดูก็ได้นะ
อีกอย่างหนึ่ง ระหว่างพี่แกะอีกอย่างหนึ่งที่หนูชอบมากของที่นี่คือเราเป็นคนชอบทำอะไรที่มันเป็นความ
ให้ดู
DIY หรือว่าแบบ custom เพราะฉะนั้นสมุดอวยพรนะคะเราไม่ได้ใช้ของโรงแรมนะเราใช้ของมานิตาเพราะเขาจะ custom เป็นชื่อปุณภา and สันติภาพให้ด้านหน้า
นี่ดูดีมากนะครับก็เป็น diffuser เนาะ
diffuser ใช่ค่ะ
ก็ดมยังได้กลิ่นเลย
ยังไม่ได้แกะนะอันเนี้ยเอามาเก็บไว้เป็นที่ระลึก
<laughs> นะ นี่คือคนชอบมากนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากได้แบบของที่มีโลโก้เราทิ้งไว้นานๆอะไรอย่างนี้ก็เลยเอาเป็นแบบนี้นะครับคนก็ไปเสียบปุ๊บแล้วก็หอมอยู่ในบ้านใช้เสร็จก็สามารถทิ้งได้
มีชื่อเรา กลิ่นหอม
refill ก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาชอบมากอันนี้
ซึ่งมานิตานะคะก็มีทั้งหมด4สาขาเลยไม่ว่าจะเป็นที่แจ้งวัฒนะที่เราไปดู
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีที่3ย่านนะคะมีที่โคราชแล้วก็มีที่ชลบุรีด้วยแต่ถ้าใครไม่สะดวก4ที่นี้ก็สามารถ add ไลน์ไปคุยกับเขาได้เพราะเขามีทีมค่อนข้างใหญ่
ใช่ก็คือลูกน้องเห็น reference ก็ไปทำตามนะครับ
ใช่คนทำตามเยอะมากทุกคนอันเนี้ย
ลูกน้องผมไปทำที่เดียวกันนะฮะ
อันนี้ภูมิใจดีจริงนะคะอันนี้ก็จะเป็นมานิตานะคะก็คือขอบคุณมากเลยกาซึ่งจะบอกว่าครบจบจริงๆ
ครับผม ใช่ อืม
ผู้ชายสบายบือ
ใช่ครับผู้ชายปวดหัวอยู่ไปนะฮะที่นี่จบเลย
ก็ได้รับ อย่างต่อไปของเราเนี่ยพูดถึงสถานที่ก่อน
อืม
สถานที่ของเราคือ Waldorf Astoria Bangkok นะคะอันนี้ก็เราได้คนดูแลชื่อคุณกิฟต์น่ารักมากๆ
ครับผม เออน่ารักจริงน่ารักจริงนะขออะไรได้หมดเนาะแล้วก็ทำงานไวนะครับแล้วก็เรียกว่าเขาละเอียดนะครับบางทีเราลืมเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาก็เตือนว่าเออเฮ้ยตรงนี้มันอาจจะไม่ดีนะคะหรือว่าตรงนั้นอะไร
ใช่ ใช่แล้วก็แบบซักชุดภายใน1ชั่วโมงก็สามารถทำได้เพราะว่า
ใช่ซักรีดนะครับ
ชุดงานเช้ากับชุดยกน้ำชาของหนูคือชุดเดียวกันแล้วมันก็เลอะบ้างเพราะไปเดินที่สวนหรืออะไรเงี้ยรวดเร็วน่ารักมากจริงๆพร้อมนะคะ
ครับผม
Waldorf Astoria นะคะของเราเป็นห้อง Camellia Ballroom เป็นห้องเล็กเนาะชั้น2หนูรู้สึกว่ากำลังดีสำหรับแขก120คนของเรา
อืม ถูกต้องก็คือไม่อึดอัดเนาะเราจัดให้เป็นเรียกว่า long table เนาะก็เลยทำให้แขกเนี่ยสามารถนั่งได้สบายๆเลย
ใช่ แต่ถ้าสมมุติใครจัดเป็นค็อกเทลออมว่าถึง250ก็สามารถทำได้
นะครับ น่าจะเหลือเลยแหละนะน่าจะเหลือพื้นที่เยอะ
เหลือเนาะใช่
space ค่อนข้างเยอะครับ
พื้นที่เยอะใช่แล้วก็ข้อดีคือที่จอดรถดีเดินทางสะดวกค่ะแล้วก็ไม่ไกลจาก
ใช่
BTS
รถไฟฟ้าก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะก็เป็นสถานที่หนึ่งที่แนะนำแล้วก็อาหารอร่อยมาก
จริงอันนี้ทุกคนชมเยอะนะครับอาหารจีนนะครับก่อนที่จะเสิร์ฟเนี่ยเขาจะมีให้เราไปชิมก่อนนะครับก็เราก็ไปชิมด้วยกันมาแล้วก็สามารถแจ้งเขาได้อันนี้รู้สึกว่าเครื่องน้อยไปหน่อยอันนี้รู้สึกว่าเค็มไปหน่อยอะไรเงี้ยแจ้งได้เลยนะครับ
อาหารจีน ใช่ค่ะ ใช่เราชอบรสชาติแบบไหนตามสไตล์บ่าวสาวก็สามารถแจ้งได้ค่ะต่อมาในส่วนต่อมาขอพูดถึงทีม
ครับผม
Wedding Planner กับ Run Q แล้วก็ตกแต่งอันนี้เป็นทีมเดียวกันสำคัญมากต้องขอพูดก่อนว่าตอนแรกออกมาจะไม่อยากมี
สำคัญ สำคัญมากสำคัญมาก
Planner เพราะอีเนี่ยเป็นคน
อืม
organize อยู่แล้วก็เลยคิดว่าพี่เราทำเองดีไหมเพราะแขกเราก็ไม่เยอะอะไรอย่างนี้
อืม
แต่โชคดีเดชะบุญนะคะที่พี่โตบอกว่าอย่าทำเอง
ใช่นะครับเพราะว่าถ้าเธอทำเองแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยเดี๋ยวหงุดหงิดเนี่ยภาระจะตกที่ฉันนะครับก็เลยเตือนเลยบอกว่าเฮ้ยเราใช้มืออาชีพดีกว่าซึ่งต้องบอกว่าไม่ผิดหวัง Wedding Planner นี่ไม่ผิดหวังเลยจริงๆต้องบอกงี้เลย
ไม่ผิดหวัง คือจะบอกว่าเป็นทีมใหม่ก็จริงแต่เก่งมากคืออายุพอๆกับเรา
อืม อาใช่ๆ <chuckles> อาใกล้ๆกันอืม
เด็กกว่าพี่เด็กกว่าพี่ทีมเด็กกว่าพี่อีก แต่จะบอกว่าน่ารักมากพี่เพลินนะคะนำทีมโดยพี่เพลินนะคะแล้วก็จะมีคุณพี่มิ้นแล้วก็ใบหม่อน
ใช่ครับ ใช่
3ทหารเสือแกนหลัก
ถูกต้องก็
วันงานก็จะมีอีก8คน
เรียกว่าตามเราทุกฝีก้าวไม่ได้เฉพาะวันงานนะวันที่ไปดูลองชุดวันที่ไปดูการ์ดนี่ก็ไปคือไปทุกอย่างติดต่อให้ทุกอย่างอยากได้อะไรบอกแล้วเดี๋ยวเขาไปหามาให้พิธีจีนงงครับ
จริง เฮ้ยสินแสเราทำงานละเอียดมากแบบอย่างนี้ต้องกี่เม็ดกี่เม็ดอะไรอย่างงี้นะเขาจัดให้เราหมดเลยโชคดีมากถ้าหนูทำเองหนูตายแน่นอน
หามาให้ <chuckles> เออ ใช่ ถูกเขียนว่าหมู2เซนหมูมา2 เซนจริงๆ <chuckles>
ก็หมู2 เซนจริงแล้วคือจะบอกความน่ารักคือขอย้ำเลยว่าทีมวูดลินนะคะคือวูดลินคือเป็น
อืม
wedding planner เนาะแล้วเขาก็มีรันคิวชื่อว่า Lovely ด้วยนะคะแล้วก็
อืม
ตกแต่งก็คือวูดลินเหมือนกันคืออ๋อมจะบอกเลยว่าทีมนี้น่ารักจริงคือหนึ่ง taste ดีคือเราแทบจะไม่ต้องแก้อะไรเลยเรื่องการตกแต่งเพราะเหมือนเขารู้ว่าเราชอบแบบไหนเขาก็ไปดูของเราเนาะสองคือตั้งแต่วันแรกที่คุยกันจนถึงทุกวันเนี้ยเมื่อกี้ยังนั่งคุยกันอยู่เลยไม่เคยหายตอบเร็วมาก
อืมอันนี้ต้องยอมรับ ใช่ ไม่หาย
ไม่หายจริงๆ
ไม่หายคุยตลอดเวลา
แล้วก็ ทุกครั้งที่เราไปลองชุดหรือไปดูอะไรก็ตามเขาไปด้วยตลอดอันนี้คือหนูว่าอันนี้คือความน่ารักมากจริงๆแล้วเขาก็คือ5
อืม ใช่
ทุ่มเลยก็ยังตอบอยู่ไม่มีวันหยุดถึงแม้ว่ามีลูกก็ตามพี่พลมีหมายถึงว่าน่ารักไงคือแบบถึงแม้ว่ามีลูกแต่ยังสามารถตอบไลน์เราคือแบบ
ใช่ครับ <chuckles> เข้าใจเข้าใจเข้าใจ คือกลายเป็นสิ่งหนึ่งนะที่รู้สึกว่าคุ้มค่า
จริง
กลายเป็นสิ่งที่คิดว่าถ้าเป็นไปได้นะจำเป็นต้องมีนะครับช่วยลดเรื่องเวลาเรื่องความเครียดไปได้เยอะเลยแล้วก็เหมือนมีคนที่คอย organize ให้เนาะเราไม่ต้องเครียดเลยอย่างเราอะเราก็จะมีความแบบอุ๊ยอันนั้นเราลืมหรือเปล่าอันนี้เราลืมหรือเปล่าถามเขาก็บอกเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะไม่เคยมีแบบอุ๊ยลืมไปด้วยอะไรเงี้ยไม่มีนะเออละเอียดมากครับ
ใช่ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะรันคิวจะอยู่ที่หลักหมื่นแต่หมื่นเท่าไหร่ก็ไปสอบถามกันเองเนาะแต่อยู่ที่หลักหมื่นแล้วก็
ครับผม ก็ขึ้นอยู่ขนาดด้วยนะขนาดไซซ์ที่มีแขกมาร่วมเท่าไร
ใช่แล้วก็คิวกี่คิวคิวเช้าคิวเย็นหรือคิวเย็นอย่างเดียวเลยก็แล้วแต่แล้วก็
อืม ครับผม
planner ก็อยู่ที่หลักหมื่นเช่นกันส่วนตกแต่งเนี่ยจะอยู่ที่หลักแสนแต่จะบอกว่าเป็นหลักแสนที่ราคาดีที่สุด
ครับ ใช่เพราะที่นี่เขาก็ทำตกแต่งด้วยเลยก็คือถ้าเหมา2คอร์สมันก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ
ใช่ค่ะส่วนของโรงแรมขอย้อนกลับไปที่ Waldorf เนาะก็คืออันนี้เป็นราคาค่าหัวนะคะก็คืออย่างอาหารของเรามันเป็น
อืม
long table เนาะมันก็จะราคาแพงหน่อยเพราะจะเสิร์ฟรายหัวนะคะแล้วก็มีประมาณเกือบ10กว่าคอร์สก็
อืม ถูก
3,000 บาทอะคร่าวๆ
ใช่ตกต่อคนนะครับ
บวกๆแล้วก็คือบวกๆเน็ตก็ประมาณ 3,000 บาทต่อคน
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีค่าจิปาถะเล็กๆน้อยๆใช่แต่อันนี้ก็คือทางขอบคุณด้วยทาง
อืม
Waldorf นะคะก็คือดูแลให้หลายๆอย่างน่ารักมากใช่ค่ะมาอย่างต่อไปสิ่งที่สำคัญเหมือนกันสำหรับความคิดหนูเลยนะคะก็คือช
น่ารักมากน่ารักมาก อืมุ
ดของหนูนะคะตอนเช้าคือของ Alice นะคะ Alice and More ต้องขอบคุณมากๆทีมพี่บีน่ารักมากนะคะก็จะเป็นชุดที่ต้องบอกว่าไม่ได้ชุดตัดใหม่คือเป็นชุดที่มีอยู่แล้วแล้วเราก็เอามาใส่
อืม ครับแต่เป็นชุดที่พี่ชอบมากตั้งแต่ครั้งแรกคือไปวันนั้นไปดูกับเอิญเนาะ
ใช่ เอิญกับพี่แล้วก็หนู
ใช่ไปดูกับเอิญแล้วก็พอใส่ปุ๊บทุกคนก็ ลงเป็นความเห็นเดียวกันรวมถึงทั้ง
แล้วก็เป็นชุดแรกที่หนูหยิบด้วยแล้วหนูก็ชอบหนูก็เอาเลยเหมือนกันทุกคนก็คือชอบคือเป็นชุดที่มีอยู่แล้วแล้วไม่ได้ตัดใหม่นะคะต่อมานะคะในส่วนของชุดงานเย็นของอ๋อมก็คือแบรนด์วานัสนั่นเองนะคะโดยพี่สันนะก็คือจะบอกว่าญาติอ๋อมพี่หมิวแล้วก็พี่สาวอ๋อมพี่ออมก็ตัดของวานัสแล้ววันหนึ่งอ่ะอ๋อมพูดกับพี่สันไว้ว่าถ้าอ๋อมแต่งงานอ๋อมก็จะตัดของวานัส
ใช่ใช่อืม ชอบ ครับ
แล้วก็ได้กลับมาตัดของวานัสจริงๆนะคะโดยอ๋อมเลือกการตัดแบบตัดเช่าค่ะอธิบายคำว่าตัดเช่านิดนึง
ตัดเช่าก็คือการที่เราใส่เสร็จใช่ไหมครับมีงานเราใส่เสร็จปุ๊บก็เอาไปให้คนอื่นเช่าต่อคืนร้านไปนั่นเอง
ใช่ ถูกต้องเราไม่ต้องเก็บไว้แต่ว่าเราออกแบบใหม่หมด
ถูกต้องครับ
ใช่แบบที่เราชอบนะคะก็ชุดเอลิสนะคะจะอยู่ที่หลักหมื่นเหมือนกันแล้วก็ชุดวานัสก็อยู่ที่หลักหมื่นเหมือนกันพี่สันก็ทำเวลให้ด้วยเป็นปุณภากับสันติภาพนี้ก็เก็บกลับมา
อืมราคาน่ารัก ครับ ใช่
น่ารักมากจริงๆค่ะในส่วนของเครื่องประดับนะคะงานเช้าของอ๋อมก็คือชมุกบายจันของอาจารย์นั่นเองญาติของเราซึ่งอาจารย์ทำแหวนให้ด้วยนะคะ 2วง่ก็คือแหวนที่พี่โตขอกับแหวนวันสวมแหวน
ครับผม ใช อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งอาจารย์น่ารักมากนะครับเพราะว่าผู้ชายเนาะแบงค์เรื่องเพชรเลยครับแทบจะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยแบบรู้แค่ว่าหนูอยากได้แบบไหนแค่นั้นเองก็ไปปรึกษาอาจารย์นะครับอาจารย์ก็ให้คำปรึกษาดีมากๆนะครับน่ารักมากๆแล้วก็ใช้เวลาไม่นานในการทำเนาะแหวนนี่เป็นสิ่งแรกที่ได้เลยนะของพี่เร็วมาก
ใช่ ใช่ ทั้งสร้อย ถูกต้องแล้วก็สร้อยแล้วก็ต้มหูอันนี้ก็คือของอ๋อมอาจารย์ทำให้หมดเลยในงานเช้าค่ะส่วนงานเย็นอ๋อมเลือกเจมส์พาวิเลียนนะคะเราไปช้อปปิ้งกันที่พารากอน
ครับ ถูกต้องก็เป็นร้านเพชรที่เรียกว่าอลังการมากนะครับแล้วก็เครื่องเพชรเยอะมากๆตาลายอ่ะลองกันเมื่อยอ่ะครับแกะเข้าแกะออก
จริง คือต้องบอกว่าสวยจริงสวยคลาสสิกใส่ได้นาน timeless คือต้องให้เจมส์พาวิเลียนจริงๆ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วก็เห็นเลยว่างานเขาดีมาก
จริง งานเนี้ยบค่ะแล้วก็เพชรดีจริงๆนะคะก็
ใช่
เราก็ได้พี่เซลล์น่ารักมากชื่อพี่เตียงนะคะใครสนใจก็คือสาวๆที่แต่งงานก็คือไปหาพี่เตียงกันได้ที่พารากอน
ครับ เชียร์เก่งมากๆนะครับคุณผู้ชายนะ <laughs> นะครับโอเคห
หมดตัวแน่นอนเพราะเราไปเราก็ได้ทั้ง
มดตัวแน่นอน ถูกต้องนะครับ
ต้มหูกำไลแล้วก็สร้อย
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็แหวนของคุณผู้ชายจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมาทาร่านะคะของพี่โมพี่จินแล้วก็พี่แพรนั่นเองรุ่นพี่ของเรา
ครับ ครับก็อย่างที่เห็นว่าเราจริงๆเราสนิทกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็รู้สึกว่าการแต่งงานครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากจะได้แหวนที่พี่ๆออกแบบให้นะครับก็เลยปรึกษากับทางพี่โมนะครับซึ่งพี่โมก็ออกแบบผู้ชายให้
ใช่ กิมมิกในแหวนเป็นยังไงบ้าง
นะครับกิมมิคในแหวนนะครับก็เนื่องจากเป็นพี่เราเราก็สามารถที่จะให้เขาช่วยออกแบบให้ได้นะครับเนื่องจากเขาเป็นแบรนด์เครื่องประดับนะครับเราก็อยากจะฝังกิมมิคที่ทำให้เรานึกถึงพี่ๆเขาไว้นะครับก็เลยมีการฝังมุกไว้ข้างในด้วยนะครับว่ามีมุกข้างหน้าแล้วก็มีเพชรเป็นผู้ชายก็เพชรเม็ดเล็กๆก็พอแล้วก็
แล้วก็มีชื่
ชื่อนะครับอยู่ข้างในนะครับผม
อหนูด้วยแล้วก็ชื่อพี่เป็นชื่อจริง
ถูกต้องนะครับเวลาใส่ก็จะพอดีนิ้วเลยสวยงาม
แล้วคือพี่โตก็คือเลือกเองไงว่าเหมือนแบบอยากได้ความหนาเท่าไหร่สีประมาณไหนเป็นแบบเงาเป็นแบบอะไรอย่างงี้พี่โมก็คือออกแบบมาให้หลายแบบเลยใช่ค่ะสวยมากมาทาร่านะคะแล้วก็
อืม ใช่ครับ ออกแบบได้ดีมากๆนะครับผม แล้วก็มี cufflink นะครับที่คนถามเยอะเลยนะครับ cufflink อันนี้นะครับก็เป็นเพื่อนที่เรียนป.เอกนะครับทำมาให้นะครับเป็นพี่ลีโอนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใส่ชื่อร้านเอาไว้เนาะก็คืออันนี้เขาทำให้เป็นเหมือนของขวัญด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ อ่ะ สวย
สวยมากๆอันนี้ใช้เป็นฉลุเลยฉลุตัวหนังสือขึ้นมาใหม่เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมอยากได้เป็นอัญมณีนะเขาก็ทำเป็นนิลให้นะครับเป็นนิล onyx เนาะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็เป็น
ใส่งานเย็น สวยสวยจริง
onyx ฝังนะครับเป็น onyx เม็ดเล็กๆอยู่ข้างหลังแบบนี้สีดำ
สีดำสวยแล้วก็เป็นโลโก้ของเรา
แล้วก็เป็นโลโก้ งานด้วยนะครับก็
อันนี้ก็ใส่ในงานเย็น
ใส่ในงานเย็นสวยมากเป็นอีกอันหนึ่งที่คนถามเยอะมากนะครับแต่เดี๋ยวใส่เรียกว่าลิงก์ร้านไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจ
น่ารักจริงค่ะเราก็จะมีรองเท้าต่อมารองเท้าที่ผมใส่นะคะในวันงานก็คือจะเป็นรองเท้าจาก
ครับ อืม
Ceremony Shoes นะคะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบจะเป็นรองเท้าจาก Ceremony Shoe คือผมใส่ทั้งงานพระราชทานน้ำสังก็จะเป็นรองเท้าสีขาวเนาะหัวปิดเนาะอันนั้น3นิ้วแล้วก็อันนี้5นิ้วแพลตฟอร์ม2นิ้วนะคะเลือกความสูงเลือกสีได้ตามต้องการเลือกอะไรเงี้ยได้หมดเลย
ใช่ ซึ่งผ้าเนี่ยเราพี่อยากได้แบบนี้เลยก็คือซาตินแล้วเขาก็หาให้ได้จริงด้วยนะครับสวยมากก็จะ match กับชุดเจ้าสาวพอดี
ใช่ ใช่ ใช่ก็คือ งานแต่งงานงานเย็นที่ต้องเดินนานๆแนะนำว่าใส่รองเท้าแบบนี้เนาะจะไม่กัดแล้วก็ไม่เมื่อยด้วยเดินได้ตลอดเลยเพราะมีแพลตฟอร์มด้านหน้านะคะมีหลากหลายแบบให้เลือกขนนกสำหรับ
อืม
after หรือว่าคนที่ไม่ใช่เจ้าสาวจะใส่ไปออกงานอีเวนต์ก็สามารถเลือก ceremony shoe ได้
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะมีเล็กๆน้อยๆก็คือคนที่ดูแลเราหลังจากจบงานแต่งงานแล้ว
อืม
นะคะก็จะมีโมโมโกะนะคะ Shoes and Bag Spa นั่นเองก็คือดูแลดีมากพี่วีหนูส่งรองเท้าไปทำทุกคู่
ใช่เพราะรองเท้าเรา <laughs> เละเทะนะครับไปลุยสวนลุยอะไรมานะครับก็ยับเยินพอสมควรครับ
รองเท้าเราเละเทะมาก ใช่ ส่งไปทำสปาทำสีใหม่เคลือบนาโนแล้วก็ติดพื้นรองเท้า
ถูกต้องรวมถึงรองเท้าทำงานพี่ด้วยนะเพราะใส่นานๆมันสึกก็ส่งไปที่นี่เหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่โมโมโกะตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วเวลาหนูดูแลรองเท้าหนูส่งรองเท้า Chanel flat อะไรเงี้ยไปทำหนูก็ทำที่โมโมโกะอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาปลอดภัยแน่นอนมีเคอรี่มารับมาส่งให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องไปส่งเองต่อมานะคะนอกจากนั้นเราก็จะมาพูดถึงหน้าผมของบ่าวสาวเพราะรู้สึกว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันในวันงานเนาะเราก็ใช้แม่ตักกี้นะคะก็คือคนที่แต่งประจำของอ๋อมอยู่แล้วใช่ค่ะแล้วก็ช่างทำผมก็จะเป็นพี่แซมนะคะก็จะเป็นช่างทำผมคู่ใจของแม่ตักกี้เช่นกันอันนี้ก็น่ารักมากเพราะบอกว่าอยู่ๆอ๋อมก็คิดขึ้นมาว่าพี่แซมทำตัว
อืม ครับ
S กับ P ได้ไหมบนหัวซึ่งเรากำลังนั่งแต่งหน้ากันอยู่ตอนบ่ายแล้วพี่แซมก็ทำได้ปังมาก
เรียกว่าไวมาก
ไวมากจริงๆนะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่หลักหมื่นเช่นกันค่ะ
ครับผม
ต่อมานะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกันต่อเลยที่ตากล้องกับวิดีโอใช่ค่ะทีมหลักของเราคือทีมพี่เกรซนะคะ
อืม
Greatest นั่นเองนะคะก็คือที่จริงอะต้องบอกกันว่าส่วนใหญ่คนที่อ๋อมใช้ในงานแต่งงานเนี่ยเจ้าต่างๆเนี่ยคือเป็นคนที่รู้จักกันมานานอยู่แล้วหรือว่าคนที่เคยร่วมงานกันอยู่แล้วหรือคนที่เราชอบผลงานซะส่วนใหญ่แต่
อืม
80% นะคือคนที่รู้จักกันมาก่อนอย่างพี่เกรซอะอ๋อมรู้จักมาตั้งแต่อยู่มัธยมแล้วนะคะจนตอนนี้แต่งงานก็เลยแบบต้องเป็นพี่เกรซแน่นอนเพราะว่าอ๋อมมาชอบสไตล์การถ่ายภาพแบบพี่เกรซ
ครับ อืม ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีใครสามารถทำได้
คือ art มากนะคือตอนถ่ายเราก็ยังมีเอ๊ะได้เหรอพี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เราไม่ได้ดูรูปเลย
เออเราไม่ได้ดูรูปแต่พี่เขาจะมีมุมแบบมุมเนี้ยนะมุมนั้นนะอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยตอนถ่ายนะมีคิดในใจมันได้ปะวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกลายเป็นว่ารูปมาสวยเฉยเลยแล้วแบบ
ใช่
art มากใครที่ชอบรูปที่แบบ
ถูกใจมาก
art art สื่อเนี่ยเราตั้งเป็นหน้าจอเลยด้วยซ้ำเนี่ยเนาะ
ใช่
นะสวยมากสวยมากนะครับ
นี่
หันไวพอดีแชทโผล่
ใช่ก็จะเป็นพี่เกรซก็คือแสนกว่านะคะเป็นตากล้องหลักก็จะมีทีมทั้งหมด6คนตากล้อง4คนแล้วก็ช่างไฟ2คน
<laughs> อืม ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็จะมี candid ประกอบไปด้วยพี่บลู นะคะ คุณบลูซูลิก็คือรู้จักกันมานานตั้งแต่อีฉันอยู่ปีหนึ่งพี่บูนี่ก็คือรู้มุมอยู่แล้วไม่ต้องพูดอะไรเลย
ก็เนาะเป็นช่างกล้องที่เรียกว่าเจอบ่อยที่สุดนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ย
คู่บุญ ทุกงาน
เขามีสไตล์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ่ายรูปได้สวยมาก
ใช่ค่ะ ก็เป็นพี่บลูนะคะ ก็เจอกันทุกงาน แล้วก็อีกคนนึงก็คือคุณคลิปดราม่าคิงนั่นเอง อันนี้ก็เจอกัน
ก็ขาประจำขาประจำนะครับ
ค่ะประจำเจอกันเกือบทุกงานเหมือนกันก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะในส่วนของ
ใช่
photo booth ในงานเนาะก็จะเป็นของ 4 AM Photo Booth นั่นเอง อันนี้ก็ออยนะคะ เพื่อนมหาลัยให้เป็นของขวัญแต่งงานน่ารักมาก
ถูก
สีทุกอย่างพี่เลือก
ใช่แนะนำเลยนะครับอันนี้ใครมีแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับชอบ photo booth กันมากนะครับทุกคนจะชอบต่อคิว photo booth นะคิวยาวที่สุดเลยนะครับก็สามารถช่วยให้แขกไม่เบื่อได้ระหว่างรองานเริ่มนะครับผม
จริง ใช่ค่ะ ส่วนวิดีโอนะคะก็จะมี 2 คนนะคะ ก็คือวิดีโอที่เป็นแบบตัดสั้นเนาะก็คือที่เอาลงใน Instagram อันนี้จะเป็นน้องแบนถ่ายแล้วก็ตัดให้เลยนะคะ ก็จะเป็นน้องแบนที่ถ่าย YouTube ให้เราตลอดที่ผ่านมา
เยี่ยมน้องแบรนด์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตัดวีโอมาแล้วไม่มีแก้เลยไม่มีแก้เลยถูกใจนะครับ
พี่ชอบมากไม่แก้อะไรเลยคือเห็น draft ได้แล้วเอาเลยจบ ใช่ถูกใจมาก อันนี้ก็คือหลักหมื่น
ครับ
ต่อมานะคะ คนที่มาถ่ายคลิป YouTube ให้นะคะ ก็คือน้องฟีฟ่านั่นเองก็คือหลักพันนะคะ
ครับ
น่ารักมากเลย ถ่ายฟุตให้เยอะมาก
ก็ตามติดตัวเนาะตามติดตัวตลอดเวลานะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนคนตัดต่อไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือน้องกันนะคะ น้องกันก็คือเป็นทีมงานของเราอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ออฟฟิศเอวานั่นเองนะคะ
ใช่
ก็ตัดทุกคลิปค่ะ น้องกันเก่งมากใช่ค่ะ
น้องกันผู้น่ารักนะจ๊ะ
เอามาในส่วนของดนตรีนะคะ ดนตรีนะคะ ในงานตอนเช้าเปียโนของที่บ้านเนาะ มีแกรนเปียโนก็เลยให้คุณเจมส์นะคะ มาเล่นเปียโนให้ อันนี้ก็คือมีรุ่นพี่แนะนำมา ก็จะเป็นเพลงสากลทั้งหมดเลยที่หนูชอบ
ครับก็คือ list เพลงให้เขาเขาเล่นได้หมดนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนตอนบ่ายนะคะ ตอนยกน้ำชาก็จะเป็นพี่ต้นนะคะ ที่รู้จักกันมาสมัยนานนมพระเจ้าเห่าเกิน 10 ปีเช่นกัน พี่ต้นก็มากับพร้อมมือไวโอลินพี่ต้นกีตาร์
ต้องเนาะซึ่งพี่ต้นนี่มือโปรเราไม่ต้องพูดกันมองตารู้ใจนะครับ
ใช่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเพลงไทยมีความแบบโบราณโบราณชิลๆเพราะๆเรียกว่าอะไร
อย่าใช้คำว่าโบราณย้อนยุคอาจจะเป็นเพลงที่ทุกคนคุ้นหูนะครับยุค 90ยุคอะไรเงี้ยพี่ต้นทำได้
ไม่ใช่ ย้อนยุคย้อนยุคใช่ใช่ก็เป็นที่เราชอบใช่ ใช่แล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็นคุณเพอร์ทีสนะคะแห่ง The Voice ใช่ไหมพี่
ครับคุณเพอร์ทิสก็เสียงดีมากนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเพลงสากลทั้งหมดที่เรา
ครับผม
list ไว้ให้ค่ะ อันนี้ก็คือเพลงพวกเราก็ list กันเองใช่แล้วค่ะ
ต้องครับ
แล้วก็เลือกเพลงกันเองหมดเลยนะคะ พอย้อนกลับมาที่งานที่บ้านเนาะงานที่บ้านจะมีโต๊ะเค้กด้วยนะคะ โต๊ะเค้กโต๊ะขนมเนาะโต๊ะขนมเพื่อนหนอมทำให้ชื่อว่าเมย์แห่งโกแกสึ
ครับผมก็
ใช่มาทำให้ทั้งหมดเลย
อร่อยต้องบอกอย่างนี้เมย์ทำเป็นคนที่ทำไอที่ไส้ทัฟเฟิลได้อร่อยมาก
อ๋อขนมปังใช่ขนมปัง
พี่ไม่รู้เรียกว่าอะไร
truffle four cheese
นั่นแหละนะครับอร่อยมากอร่อยมากชอบ
อร่อยมาก แล้วก็คือตัดสวยจนคนไม่กล้ากินอ่ะ
<laughs> สวยไปแล้วคนไม่กล้ากินเราต้องไปเปิดนะไปเปิดกินเปิดเขาถึงจะกล้ากินกัน
ใช่ เมย์ทำให้ทำเยอะมากแบบทาร์ตราสเบอร์รี่
ครับ
coconut tart เยอะมากค่ะช็อกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวให้ดูรูปเรียงสวยมากนะครับ
มากะลองใช่ สวยมาก แล้วก็จะมีเค้กตรงกลางที่เป็นเค้กไออุ่นกับบัวขาวหมาแมวของเราด้วยอันนั้น
ครับ
Baker Forest ทำให้นะคะ
ถูกต้องครับเป็นไออุ่นแอบกินเค้กบัวขาวมุดออกมานะครับ
Baker X ใช่แล้วเป็น Baker X Forest นะคะทำให้น่ารักมาก
ครับผม
ซึ่งจะเป็นเจ้าเค้กประจำสั่งวันเกิดอยู่แล้ว ซึ่งรสที่อร่อยที่ผมชอบกินเลยคือช็อกโกแลตโคตรเข้มข้นแล้วก็ red velvet หมดเกลี้ยง
ครับ
3 ชั้น น่ารักมากต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของงานเช้ามีเก้าอี้นะคะ ที่มาจัดให้จากนครโต๊ะนั่นเอง เก้าอี้สวยงามมากถูกใจตรง reference
ครับใช่ครับ
ค่ะงานเช้าไม่หมดเนาะก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของอาหารที่เราทำให้แขกเนาะเป็น catering แต่ใส่กล่องแบบเร็วๆเพราะเราไม่มีเวลา
อืมครับ
ก็จะเป็นเชฟบอลจาก Master Chef ค่ะอันนี้ก็จะราคาหลักหมื่นเช่นกันใช่ค่ะไปกันต่อเลยนะคะที่งานเย็นก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆก็คือเครื่องเสียงเนาะก็จะเป็นหลักหมื่น
ครับใช่ครับที่ต้องนำเข้าอืม
ใช่ค่ะไฟ ก็จะเป็นหลักหมื่นจะมีในส่วนของเค้กที่ทุกคนชมคนชมเยอะมากส่งมาถามเยอะโค
เป็นเค้กที่จบงานปุ๊บคนถามเยอะที่สุดนะครับ
ใช่ตั้งแต่จบงานวันนั้นเลยคนส่งมาคือตกใจมากแล้วเราก็ได้กินด้วยโชคดีมาก
ครับ
เราชิมประมาณ9อันเนาะพี่
ถ้าเห็นในภาพของที่เราปล่อยไปตอนที่แล้วเนาะก็จะเห็นเค้กที่เราไปโรยกันนั่นแหละอันนั้นแหละครับใหญ่มาก
ใช่ เส้นผ่าศูนย์กลาง80เซนแล้วก็ใช้ผลไม้มากกว่า5กิโลนะคะพี่รู้ป่ะเนี่ยหมายทำให้แล้วก็เป็นครีมชีส
ครับ
Biscoff นะคะแล้วก็เป็น mixed berry sauce จาก celebrate.th นะคะคือ
อร่อยมากเดี๋ยวแปะคอมเมนต์รีวิวไหมคน
แปะ
inbox มาถามเยอะจริงที่นี่
ใช่คือจะบอกว่าคือเพื่อนอ๋อมอ่ะเขารู้จักกับเจ้าของ เพื่อนอ๋อมก็เลยทำมันเนี้ยให้เป็นของขวัญแต่งงานชื่อมายเป็นเพื่อนมัธยมนะคะน่ารักมาก
อืม ครับ น่ารักมากน่ารักมาก
อันนี้มีความสุขมากเลยชอบมากชอบเค้กนะแล้วก็จะมีในส่วนของพวงมาลัยที่เราไหว้ตอนยกน้ำชาค่ะของแม่กับอากงก็จะเป็นของ
อืม
Heart Made นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่กิ๊กด้วยนะคะสุดท้ายนะคะจะต้องขอขอบคุณ Dior Beauty ด้วยนะคะพี่แนนที่ส่งเทียนหอมๆมาให้ทั่วบ้านเลยนะคะเป็นเทียนหอมแบบจุดเอา
ใช่ เราก็ได้จุดที่งานด้วยเนาะนะครับคนก็ชมเยอะนะครับว่าเฮ้ยเข้ามาแล้วกลิ่นแรกที่เขาได้สัมผัสเลยก็คือความหอมของเทียนนี่เองนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว แล้วก็ขอ recap ชุดนะคะที่ผมใส่ทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าหลายคนส่งมาสอบถามกันเนาะก็จะเป็นชุดที่พี่โตขอแต่งงานอันนั้นเสื้อสีขาวของ
อืม
Christopher นะคะ Pre Wedding ของแบรนด์ Cherries ของปุนปุนนั่นเองเพื่อนทำให้ Hen Night ของ Peach by ศรีสุภาแล้วก็ชุดในงาน2ตัวที่พูดไปก่อนหน้านี้รวมถึงชุดที่กระบี่ก็ของวานัสเหมือนกันค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ AomOam Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย